การนวดเนี่ย รวมถึงครูแหม่มอยากจะฝากเรื่องของประคบร้อนไปด้วยนะคะ ประคบร้อนทำให้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะ สมมุติว่าสมมุติว่าเราจับที่มือลูกนะคะ เราจับที่มือลูก เราอาจจะเอามือลูกมาลงที่น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นวดมือให้ให้มือของเขาอะค่ะ ให้นิ้วมือของเขาอะ เป็นไปในแนวที่ถูกต้องนะคะ ทำให้นิ้วมือการหยิบจับกล้ามเนื้อมือทำได้ดีขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่จะไม่ทำให้เราเห็นผลภายในวันสองวันหรอกค่ะ มันต้องใช้อาศัยความพยายามความสม่ำเสมอเนาะ อ่ารีดเห็นเราเราจะเห็นร่องร่องเหล่านี้ใช่ไหมคะ เห็นร่องร่องนิ้วมือลักษณะนิ้วมือเส้นเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆที่เป็นไปในแนวปกติเหล่านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นวดไปธรรมดาเลยค่ะ นวดไปธรรมดานวดคลึงไปธรรมดาเลยนะคะ นวดคลึงไปธรรมดาเพื่อให้เส้นเอ็นเหล่านี้ยืดหยุ่นตัวแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วการนวดกล้ามเนื้อนะคะ การนวดกล้ามเนื้อต่างๆ อย่าลืมว่าถ้าประคบร้อนนะคะ คืออุ่นๆนะ ไม่ใช่แบบร้อนจี๋นะ แบบลูกประคบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีลูกประคบหรือว่าถุงร้อนนะคะ ที่เอาผ้ามาห่อก็ได้นะคะ เอาผ้ามาห่อให้แบบว่าความอุ่นๆนะคะ ต้องต้องระวังนะคะ แค่พออุ่นนะคะ เพราะผิวเด็กไม่เหมือนผิวเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกอุ่นแล้วนะคะ ตรงกล้ามเนื้อกับส่วนเส้นเอ็นต่างๆ จะคลายตัวได้ดีนะคะ เราใช้น้ำอุ่นก็ได้ เราใช้ลูกประคบก็ได้ หรือเราใช้ถุงน้ำร้อนก็ได้ แต่ระวังเรื่องความร้อนนะคะ ให้มีให้ความอุ่น ระดับความอุ่นพอดีกับน้องนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ